สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อนี้เนาะคะก็เป็นมื้อที่ 30 มิถุนายน พศ 2566 ค่ะมื้อนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทาง โค้งสุดท้ายอาจารย์สิงห์เนาะค่ะมาเบิ่งมาฟังน้กันเนาะค่ะว่าอาจารย์สิงห์เพิ่นจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเข้าไปรับชมรับฟังน้กันเลยค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ยกสุดท้าย
เนี่ย
นะครับพี่น้องเอา นะครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ
กำลังนะครับเนาะ มาเบิ่งน้ำกัน อาจารย์จะ เน้นชุดไหนครับจะคัดชุดใดนะพี่น้องเนาะ ครับผม มีเปลี่ยนแปลงบ่อาจารย์
บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนแปลง ครับ ครับ
ชุดเก่านี่ละ
ชุดเก่า
ชุดนี้ไม่ไทยเลยเนาะ
ชุดนี่บ่ครับผม ชุดนี่บ่แน่ใจนะครับแต่ว่าไปนี่รู้สึกว่าผมเพิ่ง
ชุดแรกๆเลยนี่
ชุดแรกๆป่ะครับผม
ชุดเต็ม
ชุดเต็มนะครับเนาะ10ล่าง468หน่วยล่าง
ขี้
713บ่อาจารย์
ครับ713
713หน่วยล่างเป็นขี้
วิ่งขี้
10ล่างเป็นคู่นะครับเนาะ47 41 43 67 61 63 87 81 83ครับอาจารย์
ครับ
วิ่ง3
วิ่ง3ครับ วิ่ง3ลอง1
วิ่ง3รอง1
แต่ว่า เล่น6ตัวนี่แหละครับ
ครับเด่นคือ43 63 83
ครับ
ครับ
ตัวนี้มักแห้ง63
63นี่บ่ครับผม
อยู่นี่9ชุดนี่ให้เล่นติด1กับติด3นี่แหละครับ
โอ้ดับ10ล่าง7กับ9เลยดิอาจารย์
ดับ7กับ9
ดับ7กับ9
ดับ10ล่างนี่
หน่วยมาได้
มาหน่วยมาได้
หน่วยมาได้นี่เพราะว่าหน่วย7อาจารย์ยังมาอยู่หน่วยเป็นขี้
ครับ
ครับผม
นี่คือเลขล่าง
ครับ
ระว่าง6ตัวนี่แหละครับ
ครับ
41 43 61 63 81 83
ครับ
เด่นแห้งมากแห้งคือ63ร่องกับ81 83ครับ
ครับ
นี่บนครับ
ชุดบน
41
ชุดบน
42
43
61 62
63เอ้า
47
63นี่คือตรงทั้งบนทั้งล่างเลยอาจารย์
มันจะเป็นคือจังงวด73บน
73บนล่าง
873
ครับผม ครับ
อันนี้วิ่ง
วิ่ง
วิ่ง4กับ6
วิ่ง4กับ6
4รอง6เลยครับ
ครับ
547 563
547 563
แต่63นี่ตรงบนล่าง
ครับ63ตรงบนล่างครับอาจารย์47นี่เน้นเลยป่ะครับ47เนี่ย
ผมเล่น2คู่นี่นะครับ
2คู่เท่านั้นอาจารย์หนัก2คู่เท่านั้น
63กับ
63กับ47
กับ47ครับ
ครับ เอานี่เป็นที่ชุดสรุปให้แล้ว
สรุป
นี่ท่านผู้ชม สรุปให้แล้วตัวนี้บนล่าง
สรุปแล้วครับ
วิ่งล่างวิ่ง3 6 3 8 3อาจารย์เนาะ
ครับ
เน้นที่63วิ่งบน
อันนี้ล่างอันนี้บนครับ
ครับ
วิ่ง3 6 3 8 3เม็ดเดียว6 3ทุนหน่อยทุนหน่อยเล่นตัวเดียวนี่ก็ได้
ครับ ครับผม
ตอนนี้ก็วิ่ง4ล่อง6
ครับ
4 7 6 3เลข3ตัวก็ หลักร้อยเลขขีดครับ
หลักร้อยเลขขีด
ผมจับ
ถ้าอาจารย์เน้นหา
เน้นหาหลักร้อยแต่จับหาตัวมันก็สิหลาย
5 4 7 5 6 3อาจารย์เด่นซีอาจารย์คือวง63
มันมีสิทธิ์มาได้ทั้ง4ทั้ง6 ทั้ง4ตัวนี้
<laughs>
<laughs>
และ
กับ
ตัวนี้ตัวพระเอกเลย
ตัวพระเอกเลย5 4 7
แต่ตัวนี้ไปเขาก็เลขฝันนะสิ
ครับผม
มันก็เลยเล่นได้2ตัว
อืม
<laughs>
ฝันว่าจังใดค่ะ
ฝันว่าไปเก็บเห็ด
มันได้ไปเก็บเห็ด
อ๋อ
ไปเก็บเห็ด
ครับ
บ้านในหมู่เขาพากันได้เห็ดว่าซั่นผมบ่ได้
ครับ อาจารย์บ่ได้เห็ด
อืม
เบิ่งในตะกร้ามีอยู่3ดอก
มีอยู่3ดอก
ตัวดอกนึงมันมุนแล้ว
ดอกหนึ่งมุนแล้ว
อีก 2ดอกยังงามๆอยู่
ครับ
ก็เลยยันเป็น62 63พอดีมัน
เห็ด 3
อืม
มาเข้ากัน
ดอกอยู่ในตะกร้าจะบ่เป็น30ตัวเก่าบ่อาจารย์
บ่ฝันไปได้เก็บเห็ดมันสิเป็น บ่5กับ6โลด
บ่หากับ6ดีครับ
765
ครับ
763 762จังซี่นะ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้คือชุดเต็มล่างเด้อ
ชุดเต็มล่างนี่ครับชุดเต็มล่างนะพี่น้องเด้อ
ถ้าว่ามา63ก็จับใหม่นะครับ
ครับบ่มัก 63บ่มัก83ก็จับเอาในชุดนี้หรือจะมักชุดหนึ่งก็คือ41
จับใหม่ ครับ
61 81เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับดับ10ล่างเด้อพี่น้อง7กับ9มาหน่วยได้ชุดล่าง
อันนี้ชุดฟัน
ครับ ชุด
อันนี้ชุดเต็ม
ครับนี่ชุดสรุปเนาะอาจารย์เนาะ 63กับ 83 อันนี้เต็มบน
อันนี้ก็เต็มล่างโอ้เต็มบน เต็มบนเต็มล่าง
ครับผม
เต็มบนเต็มล่างแล้วก็เอาแคปหน้าจอกันก็ได้
แคปหน้าเอา
ค่ะ
ชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อเอา
ชุดเต็มก่อนครับ
ครับแคปหน้าจอชุดเต็มพี่น้องชุดเต็มบนชุดเต็มล่าง
ครับ
นี่ครับแคปหน้าจอครับชุดล่างนี่เพิ่นเน้นที่63กับ83ชุดบนเน้นที่63กับ47 อาจารย์เนาะ
ครับผม เอา
อันนี้ชุด
นี่ชุดจับแล้วบัด
สรุปแล้วพี่น้องบนล่างชุดสรุปแล้ว
สรุปแล้ว บนล่าง ครับผมก็สิบ่มีแล้วเบิดเท่านี้
โอ้คือจะเด่นถึง63 63คือจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยอาจารย์
บ่แน่เด้
ครับ
มันเคยเป็นมาหลายงวดแล้ว
ได้อาจารย์นักตัวใด
นะ
63กับ63กับไอ้47นี่บ่ที่จัดไว้หนักๆ
ผมนักล่างคือผมกันฟัน63แล้ว
63ครับ
เก่งไว้ 4,000
ครับผม
<laughs>
มักไอ้63อาจารย์ว่าเน้น
ครับครับครับ
63นะครับท่านผู้ชม
เก็บหน้าจอเด้อ
แคปหน้าจอนะครับเนาะฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดเตี้ยอาจารย์
ครับฟันไว้
แต่ว่าเห็ดหังบ่ได้
หมู่ก็ได้เฮ็ดหลายแต่ผมได้เฮ็ด3ดอก
ครับผม
แต่ฟันได้กิ่งเม็ดยันได้มันสิเป็น5เป็น5 เป็น6เป็น 7 765หรือ763
เป็นห้าเป็นหก อืม
762 นี่นะประมาณ
ครับ อืม
ค่ะ
760นี่สินะ
สิบ่ 57ซะบ่ค่ะ
อืม
57ก็ได้เด้
ค่ะ
อืม
พอเจ็บมือหา
ค่ะ มือหาเห็ดเป็นเจ็ด
อืม
เฮ็ด5เฮ็ด6 เฮ็ด5เฮ็ด6วันนี้จับ7
ค่ะ จ้ะ
ครับ
765 756 ก็ได้
ได้เห็นแค่สามดอก
เฮ็ด3ดอกครับ
เห็นสามดอก
แต่ดอกนึงมันหมุน
ดอกหนึ่งมันมุน
ผมก็เลยตีว่ามันสิบ่เป็น63มัน
อืม
63
มาสุดกับเลขผมคำนวณพอดี
ครับผม
ผมก็คิดว่านี่ล่ะ
อืม นะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับเนาะอันนี้เป็นชุดสรุปบนล่างนะครับล่างวิ่ง3
อ่า
6 3 8 3นะครับเน้น6 3กับบนวิ่ง4กับ6เด่น4มี4 7กับ6 3พี่น้องเด่นซ้ำกันนะครับเนาะ
ครับ
หลักร้อยอาจารย์นะครับเป็นหลักร้อยเป็นคีย์ด้วยพี่น้องเด้อมี1มี3มี5มี7มี9แต่อาจารย์เด่นที่5หลักร้อย5 4 7ก็เน้น5 6 3ก็เน้นด้วยพี่น้องเด้อสองคู่กับว่าเด่นทั้งคู่แหละครับพี่น้องแต่ว่าอาจารย์เพิ่นวงที่6 3ทั้งบนทั้งล่าง เนาะครับผม
เม็ดเดียว
ชุดเต็มเอา ชุดเต็มอาจารย์พี่น้องนี่ชุดเต็มบน
ชุดเต็มบนชุดเต็มล่าง
ชุดเต็มบนชุดเต็มล่างนะครับเนาะ
ครับผม
ครับชุดเต็มบน 4 1 4 2 4 3 6 1 6 2 6 3 4 7หลัก4มี 4 1 4 2 4 3 4 7ด้วยพี่น้องเด้อครับชุด3ตัว5 4 7 5 6 3ชุดเต็มล่างนะครับ4 7 4 1 4 3 6 7 6 1 6 3 8 7 8 1 8 3เน้นชุดที่ตีกรอบชุดที่วงให้พี่น้องเด่น 3วิ่ง3นะครับเนาะเด่น
ลองหนึ่ง วิ่ง3ลอง1 ครับ
3 ครับผม4 3 6 3 8 3ตัวร่องคือ4 1 6 1 8 1 ครับของอาจารย์นะพี่น้องเนาะ
เท่านั้นแหละครับ
นี่ครับผมงวดวันที่ 1กรกฎาคม2566ชุดเต็มและก็ชุดคัดเน้น
ดับ ครับ
อาจารย์เนาะ
ชุดกันเน้นครับผม
นี่ครับชุดสรุปแล้ว นะครับ ยกสุดท้ายแล้วว่าสันเนาะอาจารย์เนาะผู้ใดมักหน่อยๆหรือผู้ใดอยากเบิ่งเต็มชุดก็ได้เห็นเต็มชุด
เออ เห็นเบิดแล้ว
เห็นหมดแล้วนะครับผม
ครับ ถ้าทุนหน่อยก็ซื้อ
ตัวที่อาจารย์
อย่างละคู่สองคู่ไปนี่แหละครับ
นะครับเนาะครับ
ค่ะ
ครับผม
วิ่งก็ตามนี่ผู้ใดมักเลขวิ่งพี่น้อง
ครับผม
ครับล่างวิ่ง3บนวิ่งเด่น4รอง6นะพี่น้องเนาะครับ <coughs> 63สิครับอาจารย์โอ้อาจารย์มัก63
63
63ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ถ้าติด3นี่ผมมักยกครับอาจารย์ผมมันมัก83นะครับ
มัก83บ่
ครับอันนี้ความชอบส่วนตัวด้วยพี่น้องเด้อ
แต่ว่า
ครับ
ถ้าคู่ขี้บ่ผิดก็คือหลัก10คู่หลักหน่วยขี้ล่าง
ครับผม เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะได้จดไว้อยู่ครับชุดเต็มของอาจารย์
ครับ
นะครับพี่น้อง ครับ แคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชมนะครับเนาะครับอาจารย์ก็ คัดเต็มชุดจนว่าเหลือมาให้หน่อยชุดหน่อยโตจนว่าเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
เนาะเหลือตัวเดียว63 63เอาพี่น้องเนาะครับเนาะ
63กับ83
ครับผู้ใดบ่มักตามที่อาจารย์คัดเน้นให้กาเบิ่งในชุดเต็มของอาจารย์เพิ่นเอาคัดเอาเนาะอาจารย์เนาะ
บ่ว่าสุดจัดก็เอาเบิ่งในสุดเต็ม
เบิ่งในชุดเต็มเนาะอาจารย์
อืม
ครับผม
ค่ะ
ครับผมเอาพี่น้องก็ขอบคุณอาจารย์
ครับผม
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านจังได๋กะ
ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ
ให้ได้โชคเนาะอาจารย์เนาะเฮงๆ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับงวด
งวดนี้ว่า